สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ หม่อมเจ้าจุลเจิม ยุคล โพสต์ข้อความขอโทษ อัจฉราพร คงยศ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หลังโพสต์ด่าชูสามนิ้วในสนาม ไม่ควรติดทีมชาติไปก่อนหน้านี้ หลังจากหม่อมเจ้าจุลเจิม ยุคล โพสต์เฟซบุ๊กเป็นภาพเพียวอัจฉราพร คงยศ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในแอคชั่นชูสามนิ้ว พร้อมข้อความระบุว่า ทำเพื่อใคร เพื่อชาติ หรือเพื่อเอาใจใคร จะรักใครชอบใครก็เป็นสิทธิส่วนตัวของแต่ละบุคคล แต่ควรเก็บไว้เบื้องหลังก็ได้ ไม่ต้องมาโชว์ในการทำภารกิจให้ประเทศชาติ ผมถือว่าคนพวกนี้มีส่วนสร้างความแตกแยกให้สังคมมากขึ้น ไม่สมควรจะเป็นตัวแทนของชาติไทยอีกต่อไป แฮชแท็ก ใช้แต่กำลังกาย แต่ไม่ใช้สติปัญญา หม่อมเจ้าจุลเจิม ยุคล ขอบคุณคุณวิมลและเจ้าของภาพครับ ส่วนเจ้าตัวออกมาโพสต์อีกครั้งเป็นข้อความขอโทษ เป็นความผิดพลาดของผมเองที่ไม่ได้ตรวจสอบภาพที่ใช้ให้ถี่ถ้วน ต้องขออภัยเพียวอัจฉราพร คงยศด้วยครับ หม่อมเจ้าจุลเจิม ยุคล ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ